รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
อีซูซุ เอ็กซ์ซีรีส์ แรงทะลุเวิร์ส
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้พาคุณผู้ชมมาพบกับงาน Bangkok International Motor Show ครับปีนี้จัดเป็นครั้งที่ 45 แล้วนะครับโดยงานจะมีตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนครับที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับใครที่สนใจเรื่องของยานยนต์นะครับพลาดไม่ได้งานนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวในงานจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างตามผมไปดูกันครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บูธของรถยนต์ Isuzu นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับจะมีไฮไลท์อะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังจากทางผู้บริหารครับวันนี้อยู่กับคุณภูนทรัพย์นะครับหรือว่าพี่ท็อปครับสวัสดีครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม คืออย่างที่เรียนไปครับว่ามีการแถลงข่าวเรื่อง carbon neutral ของ Isuzu เรานะครับแล้วก็นำตัว
ครับ
Pick Up ก็เรียก concept car ของตัว Pick Up EV D-Max เรานะครับมาโชว์ในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับสเปคตัวนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นคอนเซ็ปต์กันก่อน
ครับ
แต่ว่าสเปคก็เข้าคือว่าเป็นรถ 2 มอเตอร์นะครับ
ครับ
full time four wheel นะครับเป้าหมายหลักก็คือ loading 1 ตันได้นะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยต้องมากกว่า
ครับ
130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ทำได้ขึ้นมานะครับ
ก็จะเห็นว่าทางด้าน Isuzu เองนะครับก็มีแผนในเรื่องของการผลิตรถกระบะที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับแต่ว่าใจความสำคัญอย่างที่พี่ท็อปบอกคือต้องไม่ทิ้งคุณสมบัติความเป็นรถปิกอัพเดิมนะครับยังต้องมีการบรรทุกได้เหมือนเดิมนะครับเรื่องของการใช้งานยังต้องใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ใช่ อืม ถูกต้องครับ โซนที่ 2 คือเป็นออฟโรดคือตัวที่ Mu X กับตัว V Cross ที่มีการตกแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับโซนที่
ครับ
3 เป็น Racing นะครับก็คือรถแต่ง โซนสุดท้ายเป็นโซนมาตรฐาน
ครับ
ยอดนิยมคือรถจะออกจากโรงงานเป็นยังไง ก็มาดูได้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ ครับโปรโมชั่นแคมเปญเด็ดๆเพียบครับถ้าอยากเป็นเจ้าของรถ Isuzu นะครับบอกเลยมามอเตอร์โชว์ไม่ผิดหวังแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่ท็อปมากครับขอบคุณครับ ที่บูธของรถยนต์โตโยต้านะครับต้องบอกว่าครบทุกรุ่นทุกแบบเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของ Hilux Champ ครับที่เอาไปดัดแปลงเป็นรถแบบต่างๆนะครับเพื่อตอบสนองการใช้งานรวมไปถึง All New Hilux Revo นะครับ Generation ใหม่ซึ่งรองรับมาตรฐาน Euro 5 นะครับและยังมีรถอเนกประสงค์ครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Yaris Cross Toyota Corolla Cross นะครับก็มาจัดแสดงในงานนี้ด้วยนะครับใครที่มางานมอเตอร์โชว์เนี่ยต้องบอกว่ามาที่บูธ Toyota ครับรับรองว่าเห็นครบทุกรุ่นทุกแบบแน่นอนครับ
ก็คอนเซปต์ของบูธเราคือ mobility for everyone นะครับ ทุกการขับเคลื่อนเพื่อทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ไฮบริดหลายรุ่นนะครับ Yaris Cross Corolla Cross Camry Innova Zenith หรือ Corolla ทุกรุ่นเป็นไฮบริดที่มีสมรรถนะประสิทธิภาพที่ดีนะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็โซน Hilux นะครับ ตัวพระเอกของเราก็จะเป็นตัว GR Sport 4x4 Wildtrak นะครับ และแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือ Hilux Champ นะครับ สามารถที่จะตอบโจทย์การใช้ชีวิต การเริ่มต้นชีวิต เรามี solution หลากหลายแบบ ก็อยากให้เข้ามาคุยกันครับ คนที่จะใช้รถยนต์โตโยต้านะครับปีนี้แคมเปญเรียกว่าเพียบเลย มาจับมาจองในงานเนี่ยมีทั้งรางวัลไปท่องเที่ยวต่างประเทศ รางวัลทองคำโปรแกรม 0%เนี่ยเรามีเยอะมากหลากหลายรุ่น เดี๋ยวท่านมาช็อปและชมนะครับ แล้วก็แถมประกันชั้น 1 PHYD ใครอยากจะซื้อรถสนใจโปรแกรมไหนก็มาติดต่อน้องๆ พนักงานขายเราได้เลย เรามีให้หมดนะครับ ก็รวมๆก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคนรีบมาครับ
บูธฮอนด้าในงานมอเตอร์โชว์เนี่ยนะครับผมพามาดูอย่างแรกเลยคือเรื่องของ EN1 ครับรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งทาง Honda นะครับเปิดตัวให้กับตลาดประเทศไทยได้สัมผัสกันนะครับและยังมีระบบ eHEV ครับซึ่งถือว่าเป็นระบบไฮบริดนะครับที่ขับขี่ได้สนุกสนานนะครับได้ในเรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับที่สำคัญทาง Honda ในงานนี้ก็จัดโปรโมชั่นดีๆเอาไว้ให้กับผู้บริโภคชาวไทยด้วยครับ
วันนี้นะคะ Honda เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกของประเทศไทยนะคะ ที่ใช้ชื่อรุ่นว่า Honda EN1 ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเนี่ยภายใต้แพลตฟอร์ม EN Architecture F ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่พัฒนาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ Honda โดยเฉพาะนะคะ เราเปิดให้ลูกค้าเช่าใช้นะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลูกค้าบุคคลหรือลูกค้าองค์กร ก็สามารถเช่าใช้ผ่านบริษัทเช่ารถชั้นนำซึ่งสามารถดูรายละเอียดการเช่ารถเนี่ยได้ในเว็บไซต์ของ Honda ลูกค้าที่เช่าใช้จะไม่มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องประกัน เรื่องการบำรุงรักษา เพราะว่าสามารถที่จะนำรถเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ เราดูแลเรื่องการบำรุงรักษาให้นะคะ แล้วก็เราเปลี่ยนยางทุกๆ 50,000 กิโล เปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกเล็กทุกๆ 1 ปีด้วยนะคะขอเชิญลูกค้าที่สนใจสามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเราได้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับบูธ Mercedes-Benz ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ครับกับรถยนต์ Mercedes-Benz E-Class ใหม่ครับโดยมีรุ่น E-Class Launch Edition นะครับซึ่งจะบอกว่าออก Press Release ก่อนงานไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับภายใต้รหัสตัวถัง W214 ครับมีทั้งแบบเครื่องยนต์ดีเซลนะครับในราคา 3,990,000 บาท แล้วก็แบบที่เป็นแบบ Plug-in Hybrid นะครับ 4,250,000 บาทครับไฮไลท์อยู่ตรงที่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มีระบบ Soft Close นะครับประตูดูดปิดเข้าไปด้วยนะครับอย่างที่ 2 ก็คือว่าในเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของระบบ MBUX ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับและไฮไลท์สำคัญก็คือในเรื่องของเครื่องเสียงครับหลังคาแก้วแล้วก็ตัวระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับสำคัญที่สุดเลยคือรีบจองรีบเป็นเจ้าของกันนะครับเพราะว่าล็อตแรกไม่ทราบว่ามากี่คันครับแต่ว่าเป็นล็อตที่เป็น Launch Edition จริงๆสำหรับ E-Class ใหม่ครั้งนี้ครับ สำหรับ Mercedes-Benz G-Class คันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่น Limited Edition ครับมี 1,000 คันทั่วโลกนะครับในประเทศไทยเนี่ยมี 10 คันนะครับซึ่งความพิเศษของรถรุ่นนี้นะครับอย่างแรกเลยคือสีครับเป็นสีพิเศษนะครับเขาเรียกว่าสีนี้ว่า Manufacture Black Night ครับเป็นสีที่ทำมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของการตกแต่งจะเห็นว่าสีทองนะตรงโลโก้ Mercedes-Benz สีทองตรงนี้นะครับรวมไปถึงล้อสีทองด้วยนะครับใครที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของต้องรีบนะครับเพราะมีเพียง 10 คันเท่านั้นในประเทศไทยครับ ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับผมมาที่บูธของรถยนต์ Porsche ครับแน่นอนครับมีไฮไลท์มีความน่าสนใจเยอะแยะมากมายครับแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาฟังจากทางผู้บริหารครับคุณธนบดีกุลทนครับพี่มาร์คสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอม
ก่อนอื่นถามพี่มาร์คก่อนว่าปีนี้มอเตอร์โชว์ปีนี้บูธ Porsche รถไฮไลท์ปีนี้คืออะไรครับ
โอเคครับผมก็คืออยู่ข้างหลังเรานี่เลยนะครับ
ครับ
คือ GT3 RS รถคันนี้เนี่ยนะครับมีเทคโนโลยีอะไรหลายๆอย่างในตัวรถเขาเนี่ยที่ถ่ายทอดมาจาก GT3R ก็คือเป็นรถแข่ง
อ่า
ของ Porsche เลยนะครับ
ครับ
จุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับคือเรียกว่า aerodynamics
อืม
รถคันนี้เนี่ยจะมีครีบจะมี vent จะมีฟินอยู่หลาย ๆ จุดด้วยกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนรถคันนี้มีฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะปรับให้ลมเนี่ยนะครับแหวกออกมา หรือว่าเพิ่ม downforce ในตัวรถ หรือว่าดันลมเย็นนะครับให้เข้าไปอยู่ในเครื่อง เพราะว่าเครื่องยนต์รถคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ naturally aspirated
ครับ
มีแรงม้าอยู่ 525 แรงม้า
ว้าว
นะครับ ราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 25.9 ล้าน
อืม
นะครับ ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับ เรียกว่าท็อปสุดของรุ่น Turbo
ครับ
นะครับ คือ 911 Turbo S Cabriolet นะครับ เรียกว่าเป็นรถที่เรียกว่าเรา daily drive ได้
ครับ
นะครับ จะหรูหรานะครับ นุ่มนวลนะครับ แต่มีพลังมหาศาล
อืม
มีแรงม้าสูงสุดถึง 650 แรงม้านะครับ
ครับ
Turbo S นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 25.8 ล้านนะครับ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งคันนะครับก็คือ GT3 Manthey Racing นะครับ
ครับ
Manthey Racing เนี่ยนะครับคือเป็นชุด Aero Part นะครับมาประกอบใส่กับรถ GT3 แล้วทำให้วิ่งใน Nürburgring เนี่ยได้เร็วขึ้นกว่าเดิม
อืม
นะครับ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามาก
ครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับก็แวะมาได้ที่บูธของ Porsche นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มาร์คมากนะครับขอบคุณครับ บูธของรถยนต์ Suzuki นะครับต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยตัวที่โดดเด่นที่สุดนะครับคงหนีไม่พ้นเจ้า XL7 Hybrid คันนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าชูความเป็นรถยนต์แบบ3แถว7ที่นั่งนะครับแล้วก็ได้ระบบไฮบริดเข้ามาช่วยเสริมเติมให้เรื่องของการขับขี่นอกจากนี้ในบูธของ Suzuki เองเนี่ยก็ยังมีทั้ง Swift นะครับ Ertiga Celerio Suzuki Ciaz แล้วก็มีเจ้า Jimny ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนๆของ Suzuki เนี่ยลองแวะเวียนมาดูครับแล้วพลาดไม่ได้ครับกับ Suzuki Carry ครับรถที่เอาไปประกอบอาชีพนะครับเอาไปดัดแปลงให้ตรงกับความต้องการในการใช้งานของแต่ละคนครับยังไงแวะมาดูกันนะครับ
สำหรับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 45 นี้นะครับ ไฮไลท์สำคัญของงานนี้คือ เราได้มีการนำ concept model Suzuki EWX ซึ่งเป็นรถต้นแบบพลังงานไฟฟ้า มาจัดแสดงภายในงานเป็นครั้งแรกในประเทศไทย พร้อมกับการเปิดตัวรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid Multi Dynamic Crossover อย่างเป็นทางการ ภายในงานนอกเหนือจากโปรโมชั่นราคาพิเศษในช่วงแนะนำรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid แล้ว เรายังมีแคมเปญสำหรับรถยนต์รุ่นอื่นๆ เช่นแคมเปญ Suzuki Super Platinum Deal ขับฟรี 90 วัน หรือผ่อนนานสูงสุดถึง 99 เดือน โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บูธรถยนต์ Suzuki และระหว่างวันที่ 29 ถึง 31 มีนาคมนี้ ขอเชิญลูกค้าเข้าร่วมกิจกรรม และทดลองขับรถยนต์ New Suzuki XL7 Hybrid ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศครับ
บูธรถยนต์ฮุนไดนะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นี้นะครับก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับด้วยรถยนต์หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาฟังว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับโดยวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารครับคุณวรลบเฉลิมวงศาเวชครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอมครับ ฮุนไดเราเปิดตัว 2 รุ่นก็จะมีCreta Alpha นะครับข้อพิเศษก็คือว่ามันมาออปชั่นเต็มเพียบเลย
ครับ
หลังคา panoramic นะครับตัว
ครับ
ภายในเครื่องเสียงเป็น Bose นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้มาครบราคา 929,000 บาทเท่านั้น
ว้าว
อีกรุ่นหนึ่งที่เราเปิดตัวก็คือเป็น X6 กับ X7 คือ Stargazer
ครับ
ราคา X7 อยู่ที่ 929,000 บาท
ครับ
ส่วน X6 อยู่ที่ 949,000 บาท อยากเพิ่มสี matte เพิ่มอีก10,000แต่ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ในงานเราเปิด Ioniq 6 ที่สำคัญคือ
ครับ
range ที่มันวิ่งได้เนี่ย 545 แบบ WLTP รถ D segment ใหญ่ ๆ นะครับ ราคา 1,899,000 บาท บูธฮุนไดในปีนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นด้วยนะครับStargazer นะครับ Creta นะครับ รับส่วนลดไปเลย 150,000 บาทนะครับ พลาดไม่ได้จริงๆครับ เรามีรถเปิดตัวใหม่หลากหลายรุ่น หรือถ้าเกิดจับจ่ายใช้สอยนะครับ ก็ได้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยออกมาเลยนะครับ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่วรลบมากนะครับขอบคุณครับ บูธรถยนต์เนต้าในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าโดดเด่นที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเจ้า Neta V2 ครับแหมรุ่นนี้นะครับในเรื่องของสีในเรื่องของ interior ต่างๆเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ Neta V2 เนี่ยนะครับมี 2 รุ่นย่อยด้วยกันครับมีทั้งรุ่น Lite นะครับ 549,000 บาท แล้วก็รุ่น Smart เนี่ย 569,000 บาท สิ่งที่แตกต่างกันอยู่เนี่ยครับก็คือเรื่องของระบบ ADAS ครับผมแนะนำว่าตัว Smart ครับ 569,000 บาท มีระบบ ADAS เข้าไปด้วย จะได้ใช้งานได้อย่างสบายๆครับระบบความปลอดภัยครบครัน ห้องโดยสารสะดวกสบายนะครับเรื่องของระยะการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่า 300 กว่ากิโลเมตรที่ต้องบอก cover ได้สบายๆครับแล้วก็พลาดไม่ได้ก็คือตัว Neta X ครับ Neta X เนี่ยนะครับต้องบอกว่าจะมีการเปิด pre-booking ครับให้จองกันด้วย โดยคาดการณ์ว่าราคาจะไม่เกิน 1 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะได้รถยนต์ไฟฟ้าที่มีความอเนกประสงค์อย่าง Neta X ไว้ใช้งานก็จองไว้ก่อนเลย จะได้เป็นกลุ่มแรก ๆ ที่รับไปใช้งานครับ แล้วก็ยังมีตัวของ Neta GT นะครับที่หลายๆคนบอกว่าอยากจะได้รถสปอร์ตที่มีพลังงานไฟฟ้าขับสนุกนะครับมีให้เลือกทั้งแบบที่เป็น long range และก็เป็น performance นะครับก็เลือกเอาได้เลย ที่สำคัญที่สุดครับข้อเสนอเงื่อนไขพิเศษต่างๆนะครับที่ทางเนต้าจัดเอาไว้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ต้องบอกว่าดึงดูดอย่างยิ่งครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ย เรื่องของการรับประกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับทำให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้า 1 คันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเริ่มต้นใช้รถยนต์ไฟฟ้าสักคันหนึ่งครับให้มาที่บูธของรถยนต์เนต้าเชื่อว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับ แน่นอนครับหนึ่งในบูธที่เกิดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับผมอยากให้มาชมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์รถที่มาใหม่เลยนะครับบอกว่าน่าสนใจมากๆครับแต่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยังไงนะครับเดี๋ยวคงต้องมาคุยจากทางผู้บริหารนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรมาให้เราบ้างครับสวัสดีครับพี่ณรงค์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บูธของ Great Wall Motor เนี่ยจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ตลอดเลย
ใช่ครับรอบนี้ก็เป็นรอบการเปิดตัวแบรนด์ใหม่ก็คือ
ครับ
GWM Poer
ครับ
นะครับ Poer นี่จึงต้องบอกเลยว่าเป็น รถที่เรามีความภูมิใจมากๆ มันจะมีลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ยังต้องการรถปิกอัพครับสำหรับการเดินทาง
อืม
นะครับและยังต้องการความสะดวกสบาย ความปลอดภัยที่เหนือชั้นกว่าที่สิ่งที่รถปิกอัพจะให้ได้
ครับ
นะครับซึ่งนี่คือที่มาที่ไปเลยว่าเรามีจุดเด่นในเรื่องนี้
อ๋อ
นะครับเรามีเทคโนโลยีนะครับในเรื่องความปลอดภัยเทคโนโลยีเรื่องการขับขี่
ครับ ครับ
นะครับเรามีเครื่องยนต์ไฮบริดที่นุ่มตอบโจทย์การขับขี่ได้นะครับทำให้เรามีการวาง position ของตัว GWM Poer Sahara เนี่ยเป็นเราเรียกว่า the first class intelligent pickup เพราะว่าที่นั่งของรถคันนี้ข้างในนะครับทั้งหมดเลยทั้งหน้าและหลังเนี่ยเป็นเหมือน
ครับ
VIP seat ของผู้โดยสาร
ครับนอกจากมามอเตอร์โชว์นี้แล้ว ตามโชว์รูมต่างๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับนอกจากเรามีเวลานะครับอยากเชิญชวนให้เข้ามาชมที่งานมอเตอร์โชว์แห่งนี้นะครับหรือว่านะครับสามารถที่จะรับโปรโมชั่นเดียวกันนะครับได้ที่โชว์รูมของ Great Wall Motor ได้ทุกที่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 80 แห่ง น่าจะสะดวกกับลูกค้านะครับที่กำลังตามหาดีลดีๆอยู่นะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่ณรงค์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
บูธของรถยนต์ Volvo นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่เป็นไฮไลท์นะครับใครที่มาในงานเนี่ยอยากจะเชิญชวนให้แวะมาที่บูธของ Volvo ครับแต่ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาทางผู้บริหารจะมาเป็นผู้ให้ข้อมูลในวันนี้ครับวันนี้อยู่กับคุณคริสครับสวัสดีครับคุณคริสครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Any interesting things about Volvo today?
First, start talking about EX30. I think for me, it's the combination of the power, the handling, the styling, the technology. It's all like one package, which I think is great.
Yeah, that's a good combination.
Yeah.
Yeah. So it seems like they have like two different model, single model and twin models.
For most people, the single motor is more than enough.
Yep.
For those people that want, faster acceleration, then of course the twin, which is the one that I have, is like 0 to 100 kilometers in 3.6 seconds. Yeah.
And any other highlight in our booth today?
The booth that you see behind me here is actually made out of 17,500 recycled plastic bags. So the Volvo ladies that we have on the booth, all their dresses are made out of recycled denim. And of course, all the materials that we use for our catering is all biodegradable.
ครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องราวของบูธ Volvo ที่เกิดขึ้นในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับจะเห็นว่าคุณคริสบอกแล้วว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายนะครับยังไงมาที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ก็อยากให้แวะมาที่บูธของ Volvo มารับข้อเสนอดีๆมาชมบูธของ Volvo แล้วก็รถสวยๆแบบนี้ครับวันนี้ขอบคุณคุณคริสมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นะครับที่บูธของ Ford ก็เป็นอีกบูธหนึ่งนะครับที่มีความน่าสนใจครับต้องบอกว่ามีหลากหลายเลยนะครับแล้วก็บอกว่ามีไฮไลท์อันหนึ่งนะครับถ้าไม่มาบูธ Ford ถือว่าพลาดครับเป็นบูธเดียวเลยครับที่มีความตื่นเต้นรอคุณอยู่นะครับแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวฟังจากทางผู้บริหารครับสวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะ
ที่บูธ Ford บอกว่ามีไฮไลท์ตื่นเต้นมาก
<laughs> เป็นสไลเดอร์ค่ะ ความสูง 4 เมตร เอาไว้เพื่อจำลองว่าความเร็วความแรงของเครื่องยนต์ V6 เป็นยังไงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล V6 นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีใน Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak นะคะ แล้วก็รุ่น Ford Everest นะคะ Platinum ก็คือคันนี้นะคะ เป็นซีรีส์ใหม่ของ Everest ด้วย Platinum มีความหรูหราเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ได้ยินว่ามีจำนวนจำกัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็ตอนครั้งแรกนี้นะคะ Ford นำมาขาย 350 คันเท่านั้น
นอกจากรถ 2 รุ่นที่ว่ามา มีรุ่นอื่นๆในบูธ Ford มีอะไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะบูธ Ford เองนะคะ ก็ยังได้รับความสนใจจากลูกค้าไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger Raptor นะคะเรียกว่าเป็นดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ มี Ford Mustang มาจัดแสดงด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนี้มีแคมเปญพิเศษช่วงนี้โดยเฉพาะนะคะจองตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 เมษายน และออกรถภายในสิ้นเดือนเมษายนนะคะ มีการมอบทองคำให้ด้วย 1 บาทค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ Ford ประเทศไทยมีความยินดีมาก ๆ ที่ได้นำรถยนต์นะคะที่ทันสมัยเทคโนโลยีเร้าใจนะคะ แล้วก็กิจกรรมสนุกๆมากมายในบูธฟอร์ดนะคะ อยากจะให้ทุกๆท่านให้ความสนใจแวะมาเยี่ยมชม ถ้าเกิดได้มีโอกาสมาที่งานมอเตอร์โชว์นะคะ หรือไม่อย่างนั้นนะคะ ติดตามรถฟอร์ดได้ที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศพร้อมแคมเปญดีๆตลอดทั้งปีค่ะ
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณคุณออมมากนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
บูธรถยนต์ BMW นะครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ต้องบอกว่ามีไฮไลท์ความน่าสนใจมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆนะครับทั้งรถยนต์ไฟฟ้านะครับรถยนต์ในแบบ plug-in hybrid นะครับที่สำคัญก็คือมีทั้งแบบเก๋งแบบซีดานรวมไปถึง SUV ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะมารับข้อเสนอเงื่อนไขพิเศษต่างๆได้เอาเป็นว่ารายละเอียดต่างๆนี่มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวยังไงไปฟังผู้บริหารเล่าให้เราฟังดีกว่าครับ
ในส่วนของรถยนต์ BMW ในปีนี้ทุกท่านจะได้พบกับ BMW 5 Series ใหม่ ที่วันนี้เรานำเสนอครบทุกระบบขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็น BMW 520d M Sport Pro เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด BMW 530e M Sport Pro ระบบ Plug-in Hybrid และ BMW i5 eDrive 40 M Sport Inspiring ระบบไฟฟ้า 100% พร้อมด้วยสมรรถนะและออปชั่นแบบครบครัน ในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นครับ และสำหรับ BMW M Fan นะครับ ท่านจะได้พบกับขุมพลังตัวแรงอย่าง BMW XM 50e BMW M3 Competition M xDrive Touring BMW M2 และอีกมากมายที่บูธของ BMW ในส่วนของข้อเสนอสุดพิเศษเรานำเสนอ BMW 2 Series ด้วยงวดผ่อนเริ่มต้นเพียง 16,999 บาทต่อเดือน อัตราดอกเบี้ยพิเศษเพียง 1.4% สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า BMW iX อัปเกรด BSI นานถึง 10 ปีสำหรับ BMW 4 Series และฟรี BMW Wallbox สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธของ BMW กันนะครับ
ในบูธของรถยนต์ Mazda เนี่ยนะครับต้องบอกว่าอย่างแรกที่เราจะนึกถึงก็คือเรื่องของความสนุกในการขับขี่ครับเพราะ Mazda นั้นมีสไตล์เป็นของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบบใดก็แล้วแต่นะครับต้องขับสนุกครับช่วงล่างเกาะถนนดีนะครับการบังคับควบคุมของพวงมาลัยนั้นต้องบอกว่าแม่นยำมากๆในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ Mazda ก็มาจัดครบทุกรุ่นทุกแบบนะครับพร้อมข้อเสนอเงื่อนไขพิเศษมากมายเลยทีเดียวครับ
ครับ Mazda Sales ประเทศไทยนะครับในงานมอเตอร์โชว์วันนี้บูธเราก็มาภายใต้คอนเซปต์ใหม่นะครับ Love of Car ไฮไลท์ของงานนะครับเป็นรถยนต์ MX-30 นะครับเราเอาเครื่องยนต์โรตารี่ที่มีสมรรถนะสูงกำลังสูงนะครับแต่มีขนาดกระทัดรัดนะครับเข้ามาเป็น generator ปั่นไฟแล้วก็ชาร์จพลังงานไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กลายมาเป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับแล้วก็ยังมี option ของ Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จไฟที่ตัวรถได้โดยตรงนะครับก็ทำให้รถคันนี้สามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้า 100% เนี่ยได้ถึง 600 กิโลเมตรนะครับก็เป็นไฮไลท์หนึ่งนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ Mazda เป็นแบรนด์ที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดของตัวรถนะครับวัสดุที่ใช้ทั้งภายนอกภายในเนี่ยเป็นวัสดุที่มีคุณภาพสูงนะครับมีสมรรถนะที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีราคาที่จับต้องได้นะครับศูนย์บริการและก็การบำรุงรักษาที่มีค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมนะครับรถ Mazda ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับทางหนึ่งของผู้บริโภคครับ
พูดถึงนิสสันนะครับก็ต้องนึกถึงเรื่องของเทคโนโลยี e-power เป็นอย่างแรกนะครับการทำงานของเครื่องยนต์นะครับที่ต้องบอกว่าช่วยป้อนพลังงานให้กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับได้ feel การขับขี่แบบรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเลย ซึ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้านิสสัน Kicks e-power นั่นเองนะครับใครที่มาบูธนิสสันในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับมาชมนิสสัน Kicks e-power แล้วก็ยังมีรถรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Almera นิสสันเทอร่ารวมไปถึงนิสสันนาวาร่าด้วยครับ
Yeah, Nissan is happy to participate once again on this 45th motor show here today. We have basically three key items that we are showcasing in this motor show. The first one is, as you can see behind me, we showcase for the first time outside of Japan, one of the five concept cars that we show at the Japan Mobility Show last year. We brought to Thailand. It is called the Hyper Tourer. It is an all solid-state battery EV with all the technologies that we have in Nissan. It is installed in the car. Number two, we have a special edition, Kicks e-Power special edition, Star Edition. And the final one is we have various sales promotion under the campaign called Say Yes. So please come and visit Nissan booth. Thank you very much. ขอบคุณค่ะ
ครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของงาน Bangkok International Motor Show นะครับจะเห็นว่าแต่ละค่ายแต่ละแบรนด์นะครับเอาเทคโนโลยีเอาแนวคิดนวัตกรรมต่างๆ มาจัดแสดงกันไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านครับมีเวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนนะครับเดินทางมาที่ Impact Challenger เมืองทองธานีครับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้กันนะครับยังไงวันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ